อุณาโลมนะมะอะอุ จะมาเล่านิทานสู่หลานฟัง นิทานชาดก เรื่อง พญา กบ ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญากบตนหนึ่ง อาศัยอยู่ในริมบึง หากิน พวกแมลงเป็นอาหาร กินมดเป็นอาหาร แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีชายคนหนึ่ง เป็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็เดินผ่านมาทาง ที่เจ้ากบอาศัยอยู่ แล้วก็ในวันในครั้งนั้น ก็มี เสียงสวดมนต์ข้างๆ สระน้ำแล้วนิทานของคุณลุง แล้วเจ้ากบจะทำอย่างไรต่อไป ลุงก็ ลุงตั้งใจฟังคุณลุงเล่าอยู่นะ โปรดเล่าให้หนูฟังด้วยนะคุณลุง ได้จ้ะหลาน หลานจงตั้งใจฟังให้ดี หนึ่ง เมื่อมีคนเลี้ยงควาย ต้อนฝูงควายมาถึงสถานที่แห่งนั้น มีควายประมาณห้าร้อยตัวเลี้ยงดูแล แล้วก็พญากบกำลังฟังเสียงแห่งสวดมนต์ เสียงพระสวดมนต์
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
พญากบฟังด้วยความใจจดใจจ่อในเสียงสวดมนต์ ก็มีความเลื่อมใสในเสียงสวดมนต์ ฟังไปด้วยมีความสุข จิตสงบมาก คนเลี้ยงโคมาถึงนั้นก็ ถือไม้เท้าสักลงไป ไม้เท้านั้นก็ไปเสียตัวกบ กบก็ ถึงแก่ความตายทั้งที่จิต เลื่อมใสในเสียงแห่งธรรมในเสียงสวดมนต์ แต่คนเลี้ยงควายไม่รู้ว่าตัวเองเอาไม้เท้า ปักลงไปบนดินไป ถูกเจ้ากบเจ้ากบตาย ด้วยอานิสงส์แห่งการฟังเสียงสวดมนต์ด้วยความเลื่อมใส พญากบก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ นี่คืออานิสงส์แห่งการเลื่อมใสในเสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์ การทำจิตให้เลื่อมใส ทำใจให้ศรัทธาในเสียงสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของพระสงฆ์ท่านสวด ตอนที่กบฟังไม่รู้เรื่องนะว่าพระสงฆ์สวดอะไร กบก็ได้ไปเสวยความสุขเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่อานิสงส์แห่งการทำใจให้เลื่อมใส หนูก็สามารถเอาไปทำได้นะ ถ้าต้องการจะไปเกิดบนสวรรค์ก็เวลาพระท่านสวดมนต์ แล้วก็ทำใจให้เป็นสมาธิ ทำใจให้สงบ ถึงเราฟังไม่รู้เรื่องก็ทำใจให้เลื่อมใส ยินดีในเสียงการสวดมนต์ แล้วก็จะเกิดอานิสงส์เพราะจิตเรามีพลัง จิตเรานอบน้อม เข้าถึงแห่งแสงพระธรรม เข้าถึงแห่งเสียงรสแห่งพระธรรม เราก็จะได้มีความสุขในอนาคต ก็จะเป็นอานิสงส์ส่งผลให้หนูเกิดปัญญา มีปัญญาเฉลียวฉลาดมากยิ่งขึ้น มีสติดี มีความรอบรู้ดี มีปัญญามาก เพราะอานิสงส์แห่งการได้จากคุณตา ขอบใจคุณตามากที่ได้เล่านิทานให้หนูฟัง หนูก็จะได้เอาไปปฏิบัติตามที่คุณตาเล่าให้ฟัง หนูจะทำใจให้เลื่อมใสศรัทธาในเสียงแห่งสวดมนต์ เพื่อหนูจะได้เกิดมีปัญญา มีความเฉลียวฉลาด มีอนาคตที่ดี เป็นผู้ที่เลื่อมใสในเสียงสวดมนต์ หนูจะเป็นเด็กดี ในอนาคต หนูจะทำใจให้สงบสะอาดสว่าง ในการฟังเสียงสวดมนต์ทุกครั้งที่หนูได้ยิน หนูจะทำใจให้แช่มชื่น ทำใจให้เบิกบาน ทำใจให้ผ่องใส ในเสียงแห่งพระท่านสวดมนต์ หนูก็จะได้มีความสุข หนูก็จะได้เกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เหมือนกับพญากบที่คุณตาเล่าให้ฟัง ขอบใจคุณตามากเจ้าค่ะ